ครั้งแรกของประเทศไทยกับการสำรวจข้อมูลแบบ Digital Census ในโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ พุทธศักราช 2568 เพื่อรวบรวมข้อมูลประชากรทุกคนในประเทศไทยตามที่อยู่จริง และนำไปสู่การวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และคุณภาพชีวิตของคนไทย ร่วมใจให้ข้อมูลง่ายๆผ่านทางออนไลน์ ที่เว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติ www.nso.go.th หรือแอปและเว็บไซต์ทางรัฐ ตั้งแต่ 1-20 เมษายน 2568 แต่ถ้าไม่สะดวกช่องทางออนไลน์ ไม่ต้องกังวล เตรียมพบกับคุณมาดี ลงพื้นที่เก็บข้อมูลถึงบ้านคุณทั่วประเทศ ตั้งแต่ 21 เมษายน ถึง 19 มิถุนายน 2568 ไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลจะรั่วไหล เราจะเก็บรักษาข้อมูลของคุณไว้อย่างปลอดภัย เพราะทุกคนสำคัญ ทุกข้อมูลมีความหมาย รวมสร้างอนาคตไทยให้ดีขึ้น Everyone counts Everyone matter.